เอ๊ะพอมีคนร้อง นะแล้วก็ เอาไอ้ ไอ้หัวหน้าตำรวจไปก่อนเลยหมดเรื่อง อย่างนี้มันไม่ใช่ ใช่ไหมแล้วคนร้องมันต้องดูคนร้องเป็นใครเป็นคนดีเกี่ยวข้องกับเรื่องการเช่ารถอะไรต่างๆเหล่านี้หรือเปล่าหรือเอาโจรมาร้องก็เชื่อโจรแล้วอย่างเงี้ยนะฮะ ไอ้ที่ผ่านมาเท่าที่ฟังฟังดูให้โจรมาร้อง เพราะคนดีเขาไม่เขาไม่รู้เรื่องเขาไม่กล้าเซ็นชื่อแต่โจรมันโสตายไง ทำไมมันจะตายมันยังไงก็ได้ จะติดคุกก็ได้จะอะไรก็ได้ก็เซ็นชื่อเอา แล้วก็มาอ้างว่ามีคนร้องแล้วนะครับ
คืออย่างนี้ดูเหมือนท่านจะมั่นใจในเรื่องกรณีการเช่ารถตู้แต่เรื่องอื่นการแต่งตั้งโยกย้าย
โอ้ยผมมั่นใจหมดทุกเรื่องแหละ
เรื่องการจัด มันจะทุกเรื่อง
ฮะ ทำไมผมด่าลูกน้องควายว่ามันผิดตรงไหนถ้าผมด่าคุณไปอย่าง เวลาคุณพวกคุณถูกด่าสมองมีแค่นี้เหรอปัญญามีแค่นี้เหรอ ฮะเมื่อวานคุณไปเสพเมถุนใครคุณไม่เห็นทำอะไรสักอย่างเลย พวกคุณไม่ฟ้องนี่ นะ ใช่ไหมเพราะคุณก็มีความรู้สึกเออสบายสบาย
อย่างนี้ถ้าเกิดเรา
มีคนก็ด่าคุณอย่างนั้นใช่ไหม
อย่างนี้ถ้าเกิดเราชี้แจงมาอาจจะมีการเทียบเคียงเคสให้เห็น
ต้องเทียบนะอย่างนั้นไม่ผิดอย่างนี้จะผิดได้ไง แค่ผมพูดกับกับลูกน้องแค่นี้ไม่เห็นมีอะไรเนี่ย ทำไมผมด่าลูกน้องควายว่ามันผิดตรงไหน ทำไมผมด่าลูกน้องควายว่ามันผิดตรงไหน ทำไมผมด่าลูกน้องควายว่ามันผิดตรงไหน